บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหม แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม ฝากความคิดถึงไปในบทเพลงนี้เผื่อเธอได้ยินเพลงนี้ รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้ง แต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดทรงผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่เป็นคนอยาก feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไว้หนาดนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออก ผมเลือกจะเมินแล้วก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆใจเธอสักนิดยังไม่ให้พูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้ มันยังไม่ใกล้ แต่ก็ยังดีและระบายไปกับ beat ความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติ คิดถึงเธอโดยไม่ต้องแต่จริตชอบเวลาที่เธอยิ้มแล้วเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเขามาสั่งแยกชกกลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนางแม่มด แต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบ บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหม บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหม อยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และเพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจากเลิกคุยก็ยังมี2 story ยังเห็นเธอเศร้าของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวัน แต่ตอนที่ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นๆทั้งหมดที่พูดมันอาจแค่เพลงนั้นๆเธออย่าไป worry ผมรอนี่ แต่ว่าตอนที่เธอเทไปทุกอย่างมันก็นัวไปหมด รวมจนทุกอย่างแม่งรวน ในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลก ที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่า แล้ววิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจเหมือนพี่มูลบอกมีพบมันก็ต้องมีจากแอบเสียดายว่าที่เล็งมันต้อง2 ปีกว่าแค่ทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษที เรื่องความรักนี่ผมโง่จริง หลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีแม้ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดี เพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอ เพลงนี้นะผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย